onepieceมังงะตอนล่าสุดที่แสนจะดุเดือดครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมีการ spoil แบบสั้นๆ อิมนะครับในร่างกุนโกะเนี่ยได้ทำการปล่อยฮาคิไปทั่วเกาะเอลบัฟซึ่งทำให้คนยักษ์แล้วก็เด็กๆบางส่วนเนี่ยหมดสติกันไปเพียบเลย ดอลลี่โบกี้และนักรบกลุ่มคนยักษ์เนี่ยได้เข้าร่วมมือกันครับโจมตีไปที่ท่านอิมแต่อิมนะครับก็ใช้คัมภีร์เวทครับเสกปืนแล้วก็มีดเนี่ยออกมาโจมตีกับเฉย อิมนะครับได้ยิงแล้วก็แทงไปที่แขนของโบกี้แล้วก็อัปเดตนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเกาะเอลบัฟยังไม่มีพระราชาคนใหม่ครับอิมก็เลยประกาศว่าให้โบกี้และดอลลี่เนี่ยเป็นพระราชาองค์ใหม่ของประเทศนี้ แล้วก็อิมเนี่ยก็ใช้ท่าสัญญาปีศาจครับเปลี่ยนให้ดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยเป็นปีศาจที่มีพละกำลังมากขึ้นครับแล้วก็มีร่างกายที่เป็นอมตะ แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยนกับอายุขัยของทั้งสองคนนะครับจบตอนนี้ครับอิมเนี่ยสั่งให้เหล่ากองทัพปีศาจคนยักษ์เนี่ยก็หมายถึงเหล่าคนยักษ์ที่อิมได้เปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นปีศาจนั่นแหละครับเดินทัพไปจัดการผู้อาวุโส แล้วก็เหล่าคนยักษ์ปีศาจเนี่ยก็มีขนาดตัวเท่ากับออสเลยนะครับมันก็จบไปแล้วครับสำหรับ spoil สั้นๆครับผมถ้าคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หลังดูกันจบแล้วนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าจำนวนคนดูทั้งหมดเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ 0.3% เท่านั้นที่กดติดตามครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับผมฝากหน่อยนะครับ